เรารักษากฎจราจรนะครับ ไฟแดงติดไม่เป็นไรนะครับ
ก็ดูเปรียบเทียบเยอะ แต่ว่าพอเข้าไปที่โชว์รูมปั๊บเนี่ยค่ะเขาแนะนำ MU-X ก็คือดูภายนอกก่อนแหละ หลังจากที่เราได้ดูภายในอะค่ะ หลาย ๆ อย่างมันเปลี่ยนไปเนาะก็เลยชอบ
ก็ผมยังเป็นวัยรุ่นอะเนาะมองด้วยราคาด้วย ผมซื้อตัว Active นะครับ ก็ราคาคุ้มค่าแล้วก็ดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะครับ
ผมมองดูหลาย ๆ ยี่ห้อคู่แข่งแล้ว ปรากฏว่า MU-X เนี่ยตอบโจทย์เรามากที่สุดครับ มองถึงอีก 10 ปีข้างหน้า เขามีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่าคู่แข่งประหยัดในการใช้งานครับผม
บอกเลยว่าโดนใจมากเพราะว่าได้ไปออกทริปที่เชียงใหม่นะครับก็ให้ลูกนอนในรถก็ค่อนข้างจะเหลือพื้นที่สบายไม่อึดอัดก็ค่อนข้างจะดีครับ
เทคโนโลยีที่ชอบของ MU-X มากที่สุดที่ผมชอบคือ ADAS ครับผม อย่างเช่น Adaptive Cruise Control ครับผม ที่ช่วยในการแปรผันรถตามคันข้างหน้า แล้วก็ระบบช่วยในการเบรกอัตโนมัติครับ
บางครั้งที่ไปต่างจังหวัดอะค่ะแล้วมันจะมีรถข้างหน้าที่เขาเบรกอย่างกระชั้นนะคะตัวนี้จะช่วยให้เราไม่ต้องเหนื่อยที่จะต้องเบรกเองก็ปลอดภัยค่ะ
ประทับใจตั้งแต่ก้าวขาเข้า Isuzu เลย ทุกคนเป็นกันเองแล้วก็น่ารัก แล้วก็ดูแล take care ดีตลอดทุกเส้นทางเลยค่ะ
กิจกรรมดีๆอย่างเงี้ยครับได้มาพบปะกันได้เจอเพื่อนใหม่ด้วยนะครับ
ผมประทับใจทั้งทีมงานของ Isuzu เอง แล้วก็พี่ๆที่เป็นครอบครัวของ MU-X คือเป็นครอบครัวที่ใหญ่แต่เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากครับ
อยากให้มีทริปสนุกๆแบบนี้อีกค่ะ